พี่เกดคะ เอาอีเด็กนี่เข้ามาทำไม เอมขี้เกียจคุยไกลเกลี่ยนะ เสียเวลา
พี่ไปจัดการเรื่องทั้งหมดมาให้น้องเอมมานะคะ ที่สมัยยอมลบคลิป และเพื่อให้ทุกอย่างจบ ฉันจะให้เขาขอโทษ เดี๋ยววันชัยถ่ายคลิปไว้ด้วยเป็นหลักฐานนะ จะได้ไม่มีใครกลับคำทีหลัง
ได้ครับ
จะรีบพูดอะไรก็รีบพูดนะ จะเอาโพยขึ้นมาอ่านก็ได้ แต่ขอประทับใจประทับใจหน่อย
หนูขอโทษค่ะคุณเอมสาย หนูยอมรับผิดแล้วค่ะ แต่ที่หนูทำไปทั้งหมด เพราะคุณวันชัยสั่งค่ะ หนูยอมรับว่าหนูพยายามมีอะไรกับคุณพีรพลจริงๆ แต่ว่าตอนนั้นหนูกำลังลำบากมากๆเลยอะ คุณวันชัยบอกว่าถ้าหนูยอมทำแบบนั้นเขาจะให้เงินหนูห้าหมื่นแล้วตอนนี้บ้านหนูเป็นหนี้อยู่ หนูจำเป็นต้องใช้เงินนั้นจริงๆค่ะ
อีบ้า พูดบ้าอะไรเนี่ยเพ้อเจ้อไปเรื่อย
หนูรู้สึกผิดมากๆเลยนะคะหนูก็เลยมาเล่าความจริงให้ฟังอ่ะจริงๆแล้วว่าคุณวันชัยขู่หนูไว้ด้วยว่าถ้าหนูเอามาบอกอ่ะเขาจะทำให้หนูเสียอนาคต
โอ้ยแล้วฉันจะทำอย่างนั้นไปทำไมฉันจะใส่ร้ายคุณพีรพลทำไมเล่า
เอา ก็วันนั้นไงคุณบอกฉันว่าคุณเกลียดขี้หน้าคุณพีรพล แล้วคุณก็เกลียดขี้หน้าคุณเอมสายด้วยคุณอยากให้เขาสองคนมีปัญหากันคุณก็เลยบังคับให้ฉันทำไงคุณจำไม่ได้หรอ
โอ้ย นี่บ้าไปแล้วบ้าบอไปกันใหญ่แล้ว เรื่องแบบนี้ใครจะโง่เชื่อเรา
อ้าวแต่มันตรงกับที่พนักงานหลายคนก็เคยร้องเรียนเธอนะวันชัยที่เธอชอบใช้ตำแหน่งของเธอไปบังคับให้พวกเขาทำในสิ่งที่เขาไม่อยากทำอ่ะไม่ใช่หรอ
โอเคครับถ้าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างใช้ไปซื้อกาแฟใช้ไปขยับรถผมก็เคยทำนะครับ แต่ถึงให้ทำเรื่องเลวขนาดนี้เนี่ย ผมก็ไม่ได้ชั่วขนาดนั้นนะครับ
แสดงว่ายอมรับละ คนเราทำชั่วเล็กๆน้อยๆทำได้นะ เรื่องใหญ่ๆทำไมจะทำไม่ได้ใช่ไหม
นี่ไง นี่ไง กูคิดไว้แล้วไม่มีผิดว่ามึงเนี่ยไม่เคยเชื่อฟังกูเลยขนาดกูสั่งไม่ให้พนักงานผู้หญิงมาสมัครงานกับคน มึงยังขัดคำสั่งกู มึงไม่เชื่อฟังกูเลย แสดงว่ามึงอยากให้กูกับคนมีปัญหากันจริงๆใช่ไหม ฮะ พี่เกดคะ สรุปเรื่องเนี้ยคนที่ผิดก็คืออีวันชัยเนี่ยแหละค่ะ
ไปกันใหญ่แล้วโว้ย คุณพีรพลครับ พูดไปสิครับว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง
ก็ ไปสอบสวนกันเอาเองฉันรู้แต่ว่า เรื่องนี้ฉันไม่ผิด
คุณพีรพล
ถ้าอย่างนั้นนะฉันจะสืบสวนนายต่อ ระหว่างนี้นายต้องถูกพักงานนะ ถ้ามันพิสูจน์ได้ว่านายผิดจริง นายต้องโดนบุญญากรุ๊ปฟ้องหมดตัวนะ
ความจริงก็คือสิ่งที่ชิดสมัยพูดนั้น ถูกต้องหมดเลยครับ
ต่อไปฉันจะไม่ ยอมทนกับคนที่ทำให้ฉันต้องปวดใจฉันไม่ทน กับคนที่ชวนหลอกฝันไม่จริงใจ ฉันจะไม่ยอมให้เธอขโมยชีวิต ไม่ยอมให้ขโมยชีวิตที่เหลือไป ฝืนรักเธอต่อไปไม่ไหวก็ฉันไม่ใช่ของเล่นของเธอ ฉันไม่ใช่ดอกไม้ของเธอ ฉันไม่ใช่ดอกไม้ของเธอ ฉันไม่ใช่ดอกไม้ของเธอ